สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ ดี จี Rider โอ้ไม่รู้จะทำเอฟเฟกต์อะไรครับ มันร้อนมากนะอากาศ วันนี้เราซื้อแร็คท้ายมา ไกล เราซื้อแร็คท้ายของ มอไซค์ของผมครับ Exciter ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมจะมาเปลี่ยนอันนี้เป็นแร็คท้ายแบบใส่กล่องข้างหลังอะใส่ใส่ของอะครับ สองสองวันได้เลยนะ เร็วมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะมันจะแข็งแรงไหม พรุ่งนี้นะกล่องกล่องถึงมา แต่วันนี้จะเป็นแร็คท้ายนะแร็คท้ายแร็คท้ายอะไรก็ไม่รู้นะ สั่งมาก่อนอากาศก็ร้อนซะเหลือเกินเหงื่อเต็มครับ ก็แพ็คก็ก็แพ็คทั่วไปนะ ไม่ได้ อะไรมากมาย แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เฮ้ยอย่ามาคันแถวนี้เด้อ นี่ครับ แกะออก ไม่รู้จะเห็นไหมกล้อง โอ้โห ฟินมากครับ ฟินาเล่ แกะกล่องมาครับกล่องนี้ก็ไว้ขายได้นะในเงิน โอ้โหยางใหญ่ อันเก่ามันเล็กๆเองนะ มาครับเตรียมพร้อมนะ หนึ่งสองสาม หนัก โอ้โหอย่างหนัก โอ้โหไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ ผมนึกว่าแบบอันเล็กๆเบาๆอุ้ยหนักขนาดนี้แล้วน็อตมันจะไม่ขาดเลย ไม่แน่ใจครับ เฮ้ยน็อตมันจะน็อตมันเล็กๆเองนะน็อตไอตัวยึดแหลกท้ายอะ ไม่เป็นไรครับน็อตโรงงานน่าจะแข็งแรงอยู่นะ แกะไปเลย ผมแกะอะไรก็ไม่รู้ อากาศร้อนมากครับน่าจะประมาณสามสิบกว่าๆสามสิบถึงสี่สิบนะ ไม่รู้เสียงจะชัดไหม ออกมา นี่แน่ใจ โอ้ อุ้ยคือความหนักมันดูนะ เนี่ย เนี่ย โอ้โห เฮ้ยแข็งแรงนะ เนี่ยแข็งแรงดูนะผมเอาอันนี้มาเคาะ โอ้โห ขอนทอ เป็นไง ใช้ได้ไหมครับ ดูใหญ่กับหน้า นี่ตัวผมอ่ะนี่ดูตัว โอ้โห ใหญ่มาก ดูมือ ความแข็งแรงนี้ผมว่าแข็งแรงมากเลยนะดูนะ อืมเห็นไหม เนี่ยเสียงเสียงแบบ เสียงโลกกัปตันอเมริกา โอ้โห โอ้ ยอดเดี๋ยวเราลองไปติดตั้งกันดูนะว่ารถจะไหวไหมนะฮะ น่าจะประมาณ สองกิโลได้นะเมียนก็ประมาณกิโลกว่าๆเออแต่หนักมากดูดิเนี่ยกล่อง ดูนะ เห็นไหม เอาดูใหม่เอาไม่ชัด เห็นไหม หนักมาก นะ ก็ถ้าเกิดอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เป็น LAZADA นะฮะหกร้อยบาทเป๊ะๆเลยนะผมซื้อมาแบบ หกร้อยบาทเป๊ะๆเพราะว่าผมมีฟรีค่าส่ง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใครอยากได้ไปใส่ยกของใส่แก๊ปใส่อะไรก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลย โอเคครับมาต่อกันเลย อันนี้จะเป็นการติดตั้งนะ เนี่ยติดตั้งไม่ยากไอตัวนี้ถอดง่ายมากผมเคยถอดแล้วครั้งหนึ่ง ขั้นแรกครับให้เราดึง ยางออกมาครับค่อยๆนะครั้งแรกยางมันจะ แข็งหน่อยนะฮะหลังๆมาก็จะพอดีครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็น อย่างนี้ครับไม่แน่ใจคืออะไรครับ นะครับดึงออกมาอย่าดึงแรงนะฮะค่อยๆอืม มันจะมีน็อตอย่างนี้ครับ สี่ตัวนะ เห็นไม่เห็นเห็นไหมสี่ตัวนะโอเค เราก็มีอุปกรณ์ไม่เยอะนะ อุปกรณ์แบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเยอะแล้ว เราใช้เป็น บล็อก บล็อกเลสเนอร์เอ้ยบล็อกเบอร์สิบนะเนี่ย เบอร์สิบมันจะแบบพอดีเป๊ะเห็นไหม แต่ผมจะใช้เครื่องมือทุ่นแรงนิดหนึ่งนะฮะใช้เป็น กากากเลยนะอันนี้กากากเลย ถอดได้เลยนะดูนะ ใครไม่มี <laughs> เอ้ย ใครไม่มีตัวนี้ก็สามารถใช้บล็อกธรรมดาได้เอ้ยเขาเรียกอะไรนะครับ ไอ ตัวตัว Y ตัวอะไรอะตัว Z อะไรก็ไม่รู้แล้วนี่เห็นไหม ขันง่ายมาก ผู้หญิงก็ทำได้นะมันไม่ได้ออกแรงเยอะเลยนะครับเพราะว่าไอตัวนี้เขาขันมาไม่แน่นอยู่แล้วเหมือนเขาให้เอาไว้ สำหรับคนที่จะแต่งรถเลยนะอืม เนี่ยผมขันขันแบบไม่ได้ออกแรงตอนแรกที่ผมขันมันก็ไม่ได้แข็งนะครับมันก็ประมาณนี้เหมือนกัน ก็ขันแค่ตึงมือครับโรงงาน เนี่ยเราสามารถหมุนออกได้เลยนะ เนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ไอตัวนั้นมันหนักกว่าตัวนี้เยอะเลยนะแล้วดูน็อตดิครับ น็อตแค่เนี้ย <laughs> ให้ตายเถอะซาร่า ไม่เป็นไรครับเราจะลองดูแต่ว่าผมถามในกลุ่มแล้วล่ะ ในกลุ่มเขาบอกว่าใส่ได้ครับยกได้สามสิบกว่าโลนะบางคน ยอดเลย ผมก็ไม่แน่ใจ เหมือนกันผมก็ต้องลองฮะ ถอดมาเลยครับ ตรงนี้ก็ดูเพลินๆไป นั่งกินข้าวครับ ใครสนใจแร็คท้ายสั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะอืม โอ้เผื่อใครอยากอยากทำงาน อยากทำแกร็บ อยากเดินทางไกล อยากออกทริปแล้วไม่มีที่ใส่ของที่ใส่เสื้อผ้า อยากเดินทางไกลต่างจังหวัดอืม นี่ครับตัวนี้ผมน่าจะน่าจะดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นกล่องครับคลิปกล่อง วันนี้จะเป็นแร็คท้ายก่อนนะฮะ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะถ่ายจริงๆนะ รถผมก็ขี่ได้พันกว่าๆแล้วนะ จากตอนนั้นคลิปสี่ร้อยนะ ตัวนี้มันจะเอาออกยากนะ มันต้องเอายางขึ้นนะ แต่ตอนแรกให้เรางัดกันนะ นี่ เราต้องเอายางออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็แงะออกมาฮะ นี่ แล้วก็ดึงฟึดขึ้น นี่ เอาตัวนี้ไปข้างหลังฮะ นี่ ทีนี้เราก็ค่อยๆดึงออกมา นี่ฮะ เป็นไง ดู ดูไซส์ เดี๋ยวไปนึงนะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ดูดีๆ อีชีวิต นี่นะ ดู อันนี้กับอันนี้เนี่ย ดู เห็นไหม เนี่ย โอ้ ต่างกันเยอะมาก ดู อือฮึ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้หนักกว่าเป็นกิโลนะ ดีไม่ดีอะผมว่า ตัวนี้หนักกว่าเป็นกิโลแน่ๆครับผมว่า ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันเป็น ของที่เราต้องใช้งานนะ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจใส่ไง ไปเดี๋ยว ใส่เหมือนกันนั่นแหละครับ ค่อยๆสอดออกไปนะ อย่าทำแรงนะ เพราะว่ารถอาจเป็นรอยได้ เฮ้ย ตรงพอดีเป๊ะเลยฮะ นี่ฮะ แล้วเราก็มาหาน็อตยึดไว้ก่อน อู้หู อย่างยาว เนี่ย แล้วก็ยึดไว้ก่อนนะ ใครที่ทำรถแบบทัวริง จัดเลยนะ ไม่ต้องคิดมากนะ สวยเลย แต่ผมไม่ได้เน้นทัวริงมากมายครับ ผมเน้นแบบสปอร์ต แล้วก็ขับขี่ธรรมดาไปตลาดทั่วไป <laughs> ไม่ได้ไปไหนไกลๆนะ ขี่ปกตินะครับ ขี่แบบคนทั่วไปนะ ขี่สายประหยัดน้ำมันนะ ไม่ได้ คันนี้ผมก็ เคยขี่ไกลมากเลยนะ ทริป F เนี่ย ทริป F มันเป็นน้ำมันกระพริบอะครับ ขี่ได้ประมาณ สามสิบ กิโลนะ เออ รถคันนี้ ผมนึกว่าจะขี่ได้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันนี้ปาไป สามสิบ งงเลยฮะ เออ น้ำมันก็ แปดสิบ หกสิบ ก็ได้แค่หนึ่งลิตรเองอะ น้ำมันแพงมากนะ ช่วงนี้ ไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ ตอนที่ผมซื้อยามาฮ่าฟินมาแรกๆอะ ผมขี่แป๊บเดียวผมก็ได้ สองพัน แล้วนะ เพราะว่าน้ำมันมันถูกแล้วผมก็ไปขับเล่นนะ รถยายผม ก็ดูจังหวะนี้ก็ดูดูไปก่อนนะ แล้วก็ใส่เข้าไปก่อนนะค่อยขันแน่นนะครับ เพราะว่าอย่าไปขันแน่นทีเดียวมันจะต้องขยับขยับนิดหน่อยนะ เฮ้ยก็ดูดีเลยนะครับอืม ไฟท้ายน่าจะยังพอเห็นชัดอยู่นะไฟท้ายเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเขาจะหามูจะโอ้ลิ้นพันมันหมดครับอากาศร้อน อู้ให้ตายเถอะ เนี่ยอันนี้ผมก็แบบกากๆนะแบบอะละร้อย <laughs> หมุนทางไหนวะ หืม อ๋อถูกแล้ว เนี่ยแล้วก็ให้มันพอตึงมือนะไม่ต้องไปแน่นอะไรมากมายผู้หญิงก็ทำได้นะครับไม่ได้หนักเลยนะ ใครที่เป็นท่านผู้หญิงที่ชอบรถมอไซค์ทรงประมาณนี้แล้วซื้อมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วอยากติด โอ้ฉันอยากติดแร็คท้ายจังเลยอ่ะมีขายไหม มันจะหนักไหมจะให้ช่างทำให้ไหมไม่ต้องนะทำเองสบาย ใครมีแฟนก็ให้แฟนทำให้ครับใช้ไปเถอะครับ ตอนนี้ก็คันๆไปฮะ เนี่ยเอาให้มันตึงๆก็พอนะ ตึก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 อือฮึ แล้วก็ปิดตัวยางลงมาแต่ตรงนี้มันจะไม่มีตัวที่รองเหมือนตัวไอ้แร็คท้ายเดิมนะ ใครอยากให้ขี่แบบสปอร์ตเหมือนเดิมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะใครชอบแบบไม่ touring ไม่อยากใส่ของอะไรอยากขี่ธรรมดาก็ไม่ต้องใส่นะ แต่ผมผมว่าผม เวลาผมไปไหนผมต้องพายกระเป๋าทุกทีผมไม่มีที่ใส่ของแล้วไม่ชินครับอย่างอย่างยามาฮ่าฟินก็ยังมีที่ใส่ของครับ เนี่ยแข็งแรงนะ เออสุดยอดเลย เอาผ้ามาเช็ดนิดหน่อยครับ เนี่ย ก็เป็นไปได้ดีนะ สวยเลยนะฮะดูดิ สุดจัดอะ ผมบอกเลยว่า นี่ ดูดิ สุดนะครับ เป็นไงครับดีไหมดูดีไหม เนี่ย ตรงเป๊ะๆเลยนะตรงนี้เขาก็ ถือว่าเชื่อมสวยอยู่นะครับไม่ได้แย่นะ นี่ ไฟท้ายก็จะประมาณนี้เลยฮะ เห็นไหม นี่เดี๋ยวเอาตัวเดิมมาเทียบให้ดู ตัวเดิมดูนะครับสั้นๆเห็นไหม ไม่หนักด้วยนะดูดิเบาๆเลยอ่ะ เนี่ย ดีเลยครับเวลาเราวางของอะไร ถ้าเกิดใครไม่อยากใส่กล่องก็ได้นะครับแบบเอาของมามัดข้างหลังก็ได้นะทำงานทำอะไรเอากล่องแบบใหญ่ๆก็ได้เนี่ยจะปิดเบาะให้ดูครับว่าจะปิดได้ไหม เนี่ยก็ปิดได้นะเห็นไหม เป็นไงครับ ก็ดูดีนะ และผมว่ามันดีกว่าตัวนี้อย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันจะสั้นๆใช่ไหมครับ ผมเคยนั่งซ้อนท้ายครั้งหนึ่งนะ มันจะจับแบบนิดเดียวเองนะที่จับมันใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้พอมันมีตัวยื่นๆออกมาใหญ่ๆนี่เห็นไหมตรงรูตรงนี้เราสามารถจับอย่างนี้ได้นะ คนซ้อนอย่างเงี้ย เนี่ยอยากนั่งเราก็จับอย่างเงี้ย อืม กันตกได้ดีเลยนะครับ อืม รถมิติรถก็จะเปลี่ยนไปนะ มันก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นรถขนของรถอะไรขึ้นนะ อืม เห็นไหม มันจะเป็นมืดๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม มิติรถนะ คันนี้ยังไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่ามันมีที่ตะกร้ามีอะไรนะ ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนมันหรอก เห็นไหม ออกไป นี่ ตรงนี้ก็ไม่ได้โดนนะ ไม่ได้ขูด ไม่ได้ขีดอะไรเนี่ย เห็นไหม มันก็ไม่ได้โดน ไม่ได้ขูดนะฮะ เนี่ย ผมทุบลงไปก็ไม่เป็นไร รับรองแล้วครับ รถไม่เป็นรอยนะ แน่นหนานะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทดสอบว่า เอาอะไรมาทดลองว่าสมมติใส่อ่ะ ผมมาหมวกกันน็อกเนี่ยอ่ะ หมวกกันน็อกปลอมๆของผมเนี่ย อืม เนี่ย เป็นไง ใส่ไว้ตรงเนี้ย เวลาไปห้างไปอะไรใช่ไหม แล้วก็เนี่ย เอาสายรัดคางรัดไว้ ก็ไม่ตกครับ เออ ก็เท่ดีนะ เห็นไหม เฮ้ย เจ๋งอะ เดี๋ยวผม ใครอยากได้ผมทิ้งลิงก์ไว้เลยนะครับ อือฮึใส่หมวกกันน็อกไว้ข้างหลังนะฮะเป็นยังไงครับ มันจะฟาดขาไปข้างหลังมาไม่ได้โดนโดนหมวกนะเนี่ย ดู ไม่หล่นนะ สมมติไปห้างไปบิ๊กซีใช่ไหม เอาไว้อย่างนี้นะครับ สมมติใครไม่มีที่ไว้นะ เนี่ย ดู เห็นไหม ไม่หล่น เอาดูดิ เห็นไหม ใครอยาก โอ้ไม่อยากใส่หมวก ใกล้ๆถึงแล้ว ใกล้ถึงบ้านแล้ว เอาไว้อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม ดีนะก็ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็ต้องขา ขารอ ขอลาไปก่อนนะ สำหรับ EXCITER วันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวครั้ง เดี๋ยวกล่องมาผมจะถ่ายให้ดูอีกนะ ใครสนใจเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ อืม ไปจัดกันได้ รถก็ยังไม่ล้าง ยางมะตอยก็เต็มไปหมด อากาศก็ร้อน บ้าไปแล้ว โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ